มีหลายจุดครับ ห้าสิบ จุดได้ สี่ จุดแล้ว และเราก็ไม่ค่อยเก่งแผนที่ซะด้วย ว้าวุ่นเลยทีนี้ <laughs> ต้องเล่นทางนี้หลงตลอดครับ <laughs> ไปต่อครับ ไปอยู่แถวนี้ <laughs> มาอยู่กับเพื่อนอีกาเลยครับ <laughs> มีอีกาสองตัว <laughs> ลอยแต้ว เอ้ยอยู่ข้างในนี้เลย เดี๋ยวค่อยดูครับว่าจะได้กี่โล <laughs> วันในสวนนี้ก็ ตอนนี้ ประมาณสองโลแล้วครับ จะไปจุด checkpoint อีกจุดครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับ <laughs> เมื่อวาน interval หนักไปหน่อยครับ เจ็บนิ้วเท้า นิ้วเท้าซ้นครับ เดี๋ยววันนี้วิ่งจะทำให้ได้มากที่สุดครับ ผมว่าเป็นการจัดที่ดีมากๆเลยนะครับ ทำให้เราได้วิ่ง ชมเมือง ผมว่าเป็นบรรยากาศที่ดีแล้วก็ไม่น่าเบื่อครับ สนุกเป็นแบบครับ สวัสดีครับ คุณอยู่กับ AfterWork นะครับ วันนี้ผมมาวิ่ง City Run ครับ ของงาน City Run มันฟันเวอร์ของ ATM ครับ และตอนนี้เป็นเวลา สามโมงครับ หลังจากที่ผมไปหาพี่เอนิ้วกลมมาครับ ในงานหนังสือ แล้วก็จะเริ่มวิ่งที่สวนเบญจกิติครับ ตอนนี้อยู่ที่สวนเบญจกิตินะครับ และผมอยู่กับเสื้อ AfterWork Running นะครับ เป็นเสื้อแบบใหม่ของเราและหมวก AfterWork Running เหมือนกันครับ แบบของเรา
และนี่ก็คือเสื้อและหมวกของเรานะครับ เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้ทางแชทในเพจ Facebook ของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ ไว้ใต้คำอธิบายของคลิปนี้นะครับ และในช่องคอมเมนต์นะครับ
นี่ผมก็ไม่เป็นเหมือนกันครับ เดี๋ยวเขาบอกว่าให้กดเริ่มวิ่งครับจากรายละเอียด เดี๋ยวลองดูนะครับ จากแอปนะครับ เริ่มวิ่ง ฉันยอมรับ สอง หนึ่ง โอ้ ยังไงครับ เดินไปหา จุด checkpoint ครับ เขาบอกว่ามีห้าสิบจุดครับ ลองดู ภาย ภายในเวลาสามชั่วโมง หน้าสวนเบญจกิติครับ พอใกล้ถึงเครื่องเริ่มสั่นครับ เครื่องมือถือเริ่มสั่น ถึงแล้วเช็คแรกครับจุดแรก อย่างนี้เลยโอเค ได้ไปร้อยแต้มครับ ไปต่อ จุดที่สองครับ จุดที่สองอยู่ตรงใกล้ๆริมบ่อน้ำของสวนครับ ลองไปดูครับ วันนี้แดดไม่แรงมากครับ ใกล้ๆแล้วครับสั่น จุดที่สอง ที่สอง ได้ไปร้อยคะแนนครับ จุดที่สาม นี่ครับ ตรงไหน ตรงนี้ เอาเอาไง อยู่ข้างล่างเหรอ อยู่ข้างล่าง ต้องลงไป อยู่ตรงนี้เหรอ โอ้ ร้อยคะแนน อยู่ตรงนี้ ไปจุดที่สี่ มีหลายจุดครับห้าสิบจุดได้สี่จุดแล้ว ไอ้เราก็ไม่ค่อยเก่งแผนที่ซะด้วย ว้าวุ่นเลยทีนี้ <laughs> ต้องเล่นทางนี้หลงตลอดครับ <laughs> ไปต่อครับ จุดที่ห้า ไหนวะ ใกล้ๆริมน้ำครับ น่าจะอยู่ด้านบน ร้อยคะแนน จุดที่หกน่าจะอยู่ตรงสวน เอ่อ ศูนย์ประชุมแห่งชาติเศรษฐกิจครับ ใกล้ๆกัน เจอแล้ว <laughs> งงตั้งนาน <laughs> น่าจะสุดทางนู้นเลยครับ ถึงแล้ว ร้อยเต็ม <laughs> ต่อต่อ เดี๋ยวค่อยดูครับว่าจะได้กี่โล <laughs> วันในส่วนนี้ก็ ตอนนี้ ประมาณสองโลแล้วครับ <laughs> ลองดูครับ ได้พันหกสี่สิบครับ ตอนนี้ ยี่สิบแปดนาที ค่อนข้างช้าครับ <laughs> วันนี้เน้นสนุกครับ ได้คะแนนเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันครับ ได้เท่าไหร่เท่านั้น ไม่ครบก็ได้ครับ วิ่งสนุกสนุกซิตี้รัน ในเมืองครั้งแรกของผมครับ ในการที่เราทำอะไรเราก็ต้อง มีความสุขและสนุกกับมันด้วยครับ และเราจะทำได้ยาวๆครับ บาสครับสนามบาส อาชีพเก่าครับ <laughs> เป็นนักบาสสมัยเรียนครับ ที่ในสวนเบญจกิติมีศูนย์กีฬาด้วยครับ อีกจุดครับ ตรงท่าเรือเป็ดน้องครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับ <laughs> เมื่อวาน interval หนักไปหน่อยครับ เจ็บนิ้วเท้า นิ้วเท้าซ้นครับ เดี๋ยววันนี้วิ่งจะทำให้ได้มากที่สุดครับ เอาสามพันเป็นหลักครับวันนี้สามพันแต้มก่อน <laughs> ปวดเท้ามากครับตอนนี้ มาที่ถนนเขียวครับ สะพานเขียว นิ้วเท้าข้างซ้ายมากครับ เมื่อวาน interval หนักไปหน่อย กะว่าใช้โปรแกรม pace เอ่อ sub สองครับ แต่ว่าซ้อมเผื่อไป sub หนึ่งสี่ห้าครับ ในระยะฮาล์ฟมาราธอนครับ ที่จะลงแข่งที่บางแสนครับ เดือนธันวานี้ โอ้นี่ซุ้มสวยมากครับ เป็นซุ้มต้นไม้ เหมือนเดินอยู่ในอุโมงค์ต้นไม้เลยครับ สวยมาก สวนเบญครับ กำลังบนสะพานเขียวครับ จะแวะขากลับครับเติมพลัง <laughs> มาฝั่งนี้ครั้งแรกเลยครับ <laughs> ไม่เคยมา ข้างล่างน่าจะเป็นสวนลุมครับ ไม่เคยมามาครั้งแรกครับ จะไปจุด checkpoint อีกจุดครับ อ๋อเลาะมาข้างสวนลุมครับ อ๋อ นึกออกแล้วครับ เคยมางานวิ่งอยู่ วิ่งผ่านตรงนี้ จำได้แล้ว แต่ไม่เคยลงมาจากสวนเบญครับ ใช่แล้วครับ อ๋อ มีสวนลุมครับ อีกร้อยคะแนน ห้าพันสองร้อยหกสิบครับ นี่มาสวนลุมครั้งแรกนะครับ สวยอยู่เหมือนกันครับ ห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบแต้มครับ ครับอีก สิบแปดจุดเก้า โลครับ มาอยู่แถวนี้ <laughs> มาอยู่กับเพื่อนอีกาเลยครับ <laughs> มีอีกาสองตัว <laughs> ร้อยแต้ม อยู่ที่ไหนอยู่ อันนี้จะเป็นพอยต์สุดท้ายของวันนี้ครับ พอก่อนครับ เอาประมาณ หกพันห้าร้อย หกพันหกร้อย ครับ ยี่สิบโลพอดี สองชั่วโมงเจ็ดนาทีครับ เรียบร้อยครับ อีกร้อยแต้มครับ รวม หกพันหกร้อย ครับ <laughs> ยี่สิบกิโลจุดสองครับ เพจ หกจุดหนึ่งเจ็ด ครับ เวลา สองชั่วโมงแปดนาที สองวินาทีครับ <laughs> และแล้วก็สำเร็จภารกิจนะครับ ในการวิ่ง City Run มันฟันเวอร์ครับ อ่ะถูกแล้วครับ ซีซั่นสาม แต่สำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ รบกวนกดติดตามเราเพื่อไม่พลาดสาระ และแรงบันดาลใจดีๆจากเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิ่งอ่านหนังสือ สาระดีๆในชีวิตประจำวันครับ สำหรับวันนี้ After Work สวัสดีครับ
และนี่ก็คือสรุปคะแนนที่ผมได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามเลยนะครับ After Work ขอบคุณมากครับ